ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่เป็นศูนย์วิชาการสังกัดกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมีวิสัยทัศน์คือเป็นองค์กรหลักของเขตสุขภาพที่หนึ่งในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพและระบบอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนสุขภาพดี ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยร่วมกับภาคีเครือข่ายในเขตสุขภาพที่หนึ่งดำเนินโครงการพระราชดำริด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีและต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน งานอนามัยแม่และเด็กเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดำเนินการในรูปแบบทดลองหน่วยสงเคราะห์แม่และเด็กเคลื่อนที่เป็นหน่วยแรกของประเทศไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดอัตราการตายของแม่และเด็ก ต่อมาได้วิวัฒนาการมาเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพเขตสิบ มีขอบเขตความรับผิดชอบครอบคลุมงานด้านส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มอายุ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ มีพื้นที่รับผิดชอบใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ นับได้ว่าศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพงานอนามัยแม่และเด็กมากกว่า ห้าสิบห้า ปี จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของการดำเนินงานวิวัฒนาการมาเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพอย่างเต็มรูปแบบส่งผลให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดังเช่นทุกวันนี้ โครงสร้างการบริหารงานของศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ประกอบด้วย ภารกิจสนับสนุน ภารกิจขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และพัฒนากำลังคน ภารกิจวิจัยพัฒนาและสนับสนุนเขตสุขภาพที่หนึ่ง และภารกิจพัฒนารูปแบบบริการและนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพ โดยกำหนดเป้าหมายยกระดับเป็น Regional Lead ในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเขตสุขภาพที่หนึ่งและองค์กรสมรรถนะสูงสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังคนให้มีขีดสมรรถนะที่พึงประสงค์ในการนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายภายใต้ค่านิยม เอ็ม โอ พี เอช วัฒนธรรมองค์กร Health และสร้างความผูกพันจนได้รับรางวัลหน่วยงานคุณธรรมกรมอนามัยและคนดีสีอนามัย ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ พัฒนาคุณภาพการให้บริการ โดยใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพ ให้บริการด้านแม่และเด็กครบวงจร อาทิ โรงเรียนพ่อแม่ ที่สร้างคุณค่าเสริมพลังให้สตรีตั้งครรภ์ สนับสนุนให้สามีมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพทารกในครรภ์ ตั้งแต่ฝากครรภ์จนถึงหลังคลอด ส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เน้นการส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามรอยพระยุคลบาท กิน กอด เล่น เล่า นอน เฝ้าดูฟัน ประเมิน และกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ล่าช้า เป็นต้นแบบสถานเลี้ยงเด็กกลางวันสำหรับครอบครัวนมแม่ เพื่อให้เด็กเจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ พัฒนาการสมวัย นอกจากนี้ยังมีบริการคลินิกให้คำปรึกษาในวัยรุ่น และคลินิกส่งเสริมสุขภาพดูแลวัยทำงานและผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก่อให้เกิดผลงานนวัตกรรม ด้านการส่งเสริมสุขภาพ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เขตสุขภาพที่หนึ่ง ภารกิจวิจัยพัฒนาและสนับสนุนเขตสุขภาพที่หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย และอนามัยสิ่งแวดล้อมมีดังนี้ กลุ่มพัฒนาอนามัยแม่และเด็ก ขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์และการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพ โดยร่วมเป็นคณะกรรมการอนามัยแม่และเด็ก เขตสุขภาพที่หนึ่ง เอ็ม ซี เอช Board Service Plan สาขาสูติกรรม ทารกแรกเกิด และสาขากุมาร และสร้างเครือข่ายความร่วมมือเฝ้าระวัง แก้ไขปัญหาการตายของมารดา จนสามารถลดอัตราการตายของมารดาลงสำเร็จ กลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยเรียนวัยรุ่น ส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับเด็กวัยเรียนวัยรุ่น อายุระหว่าง หกถึงสิบเก้า ปี ผลักดันการแก้ไขปัญหาเด็กอ้วนเตี้ย ในเขตสุขภาพที่หนึ่ง โดยพัฒนาโปรแกรมเด็กล้านนาไม่อ้วน แก้ปัญหาสุขภาพอนามัยของสามเณร ในโรงเรียนพระปริยัติธรรม และผลักดันโรงเรียนให้ได้รับรางวัลเกียรติคุณ Best Practice and Health Related Organization ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ภายใต้โครงการโชป้าแอนชัยป้าเกม ของกรมอนามัย กลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน ส่งเสริมให้วัยทำงานดูแลสุขภาพ มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หุ่นดี สุขภาพดี มีดัชนีมวลกายปกติ ขับเคลื่อนโดยใช้โปรแกรม สิบ แพ็กเกจ ในสถานประกอบการ ทั้งภาครัฐและเอกชน สร้างความรอบรู้ด้านพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ แก่ประชาชน เรื่องอาหารและการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น โดยใช้แอปพลิเคชัน ก้าวท้าใจ และได้ขยายในกลุ่มวัยเรียนวัยรุ่น และผู้สูงอายุ กลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยสูงอายุ มุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุสุขภาพดี ภายใต้สุขพอเพียง ชะลอ ชรา ชีวายืนยาว โดยได้พัฒนาระบบส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน แบบบูรณาการในเขตสุขภาพที่หนึ่ง ตามแนวทาง หก องค์ประกอบได้แก่ การเคลื่อนไหว โภชนาการ สุขภาพดี สุขภาพช่องปาก ความสุข และสิ่งแวดล้อมปลอดภัย ในรูปแบบแผนการดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุรายบุคคล แอปพลิเคชันสมุดบันทึกสุขภาพ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพ Care Manager Caregiver พระคิรานุปถาก ให้เป็นผู้นำด้านสุขภาพ กลุ่มพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย ได้รับการคุ้มครองสิทธิด้านสุขภาพ และอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดี โดยขับเคลื่อนและสนับสนุนการดำเนินการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม และเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ให้กับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกระดับ การแก้ไขปัญหาวิกฤตฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยพัฒนาและจัดตั้งศูนย์คาดการณ์ผลกระทบต่อสุขภาพ จากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในเขตสุขภาพที่หนึ่ง และขยายผลไปยังพื้นที่อื่นที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน บทบาททางด้านวิชาการ วิจัยพัฒนา และสนับสนุนเขตสุขภาพ ขับเคลื่อนโดยกลุ่มขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และพัฒนากำลังคน กำหนดทิศทางการศึกษาวิจัย และบริหารการใช้ประโยชน์ทางวิจัยและนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับนโยบาย เป้าหมายขององค์กร ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพบุคลากรทุกระดับ ถ่ายทอดเทคโนโลยี นวัตกรรมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับภาคีเครือข่าย และสนับสนุนการศึกษาดูงานให้บุคลากร ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานของนักเรียนนักศึกษา ภารกิจสนับสนุน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของกลุ่มต่างๆ ให้เกิดความคล่องตัว สะดวก และรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในองค์กรให้มีคุณภาพ ด้วยการปรับปรุงกระบวนการทำงาน ตามหลักวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อนำไปสู่วิจัยและนวัตกรรม ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อตอบสนองผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม ส่งเสริมให้ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ที่แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์เป็นองค์กรหลักเขตสุขภาพที่หนึ่งในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพและระบบอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนสุขภาพดีและบรรลุเป้าหมายการเป็นองค์กรสมรรถนะสูงสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ อย่างยั่งยืนสืบไป